สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับหมูหันสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งการการันตีนะครับในการตรวจอัลตราซาวด์พี่น้องครับพอดีนะครับหมูหันพยายามสิสร้างความเป็นมาตรฐานในการวงการการซื้องัวซื้อควายพี่น้องครับและที่นี่นะครับกับผมนะครับพยายามสิสร้างว่าถ้าผมเข้าคอกใดหรือว่าซอยผู้ใดปุ๊บเนี่ยต้องเฮ็ดความมาตรฐานคือว่าต้องอัลตราซาวด์พี่น้องครับและที่นี่นะพอผมสร้างคำว่ามาตรฐานแล้วนะครับก็มีเอ่อผมเฮ็ดสร้างความน่าเชื่อถือในการสมันแล้วคือตัวอัลตราซาวด์ก็คืออัลตราซาวด์คือการใส่เครื่องมือทางการแพทย์ครับโดยอาจารย์หมอเพิ่นเป็นอาจารย์หมอสอนสอนนักศึกษาสัตวแพทย์ครับก็คือเพิ่นจบสอนนักศึกษาสัตวแพทย์คือเป็นอาจารย์สอนสัตวแพทย์คือเป็นนักศึกษาสัตวแพทย์คือต้องเรียนหกปีนะครับเพิ่นสอนนักศึกษาสัตวแพทย์นะครับแล้วก็เพิ่นก็มาอัลตราซาวด์ให้นะครับเพราะนี่นะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นการันตีว่าว่ามันท้องนะครับอ่าบัดทีนี้อ่าพ่อการันตีว่าท้องโดยการตรวจอัลตราซาวด์แล้วนะครับ ก็มีอ่าคนที่ซื้อไปนำนะครับว่าอุ้ยมันบ่ท้องคุณหมอผมเพิ่นให้หมอมาตรวจแล้วโดยการเอามือเข้าไปค้ำเบิ่งครับว่ามันมันมันบ่ท้องครับที่นี่นะหมูหันและสิมาชี้แจงว่านี่อาจารย์หมอเพิ่นว่าเอา ผมใส่เกียรติของผมนะครับโดยการเพิ่นเป็นอาจารย์สัตวแพทย์นะครับเพิ่นใส่เกียรติผมว่าผมเนี่ยรับประกันท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับวันนี้คนที่ขายเรื่องพอเด่นแล้วก็บ่มีหยังผมแฟร์ครับพอผมบอกว่าพอถ้าเฮ็ด อย่างนี้ผมพอต้องชัวร์พอผมเฮ็ดซอยผมเอาชื่อเสียงมาหาใส่ชื่อเสียงผมในการทำมาหากินเนี่ยผมต้องให้มันชัวร์แล้วบ่อยากให้มีข้อครหาเพิ่นก็ซื้อเอาขึ้นมาเอาขึ้นมานะครับก็ถือว่าบัดนี้ผมก็เลยมาชี้แจงว่าเนี่ยขนาดผมซอยเกษตรกรนะครับในการที่อ่าซื้อแบบชัวร์ๆแล้วครับยังมีปัญหานะครับที่นี่ผมก็เลยว่า สิชี้ขออยากชี้แจงเอาคลิปพี่น้องเบิ่งทางข้างนี้นะครับว่า อ่ามันท้องหรือบ่ท้องครับพี่น้องนะครับแล้วก็ให้อาจารย์รับประกันอีกทีนึงว่าหลังจากอัลตราซาวด์แล้วมันมีลูกบ่มีลูกครับอันนี้คือใส่เกียรติของเพิ่นครับเพิ่นเป็นอาจารย์สอนมหาลัยนะครับเป็นเพิ่นอาจารย์หมอครับเพิ่นอยากรู้ว่าระหว่างเครื่องมือที่ส่องเห็นโตเนี่ยกับเอามือค้ำๆเนี่ยนะครับอันไหนที่ชัวร์กันพี่น้องครับอันนี้หมูหันบ่ได้โจมตีผู้ใดแต่บอกให้ฟังว่าอันนี้คืออ่าหมูหันพยายามสิชี้แจงว่าอ่าบางเทื่อนะครับเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มันมันเห็นโตครับพี่น้องครับมันเห็นการดิ้นนะครับจะกับให้หมอที่ล้วงมือบางเทื่อก็ใช้ความชำนาญมันก็มี error มีผิดพลาดครับพี่น้องคือจังผมเป็นหมอนะไหมเนี่ยบางเทื่อเขาเบิ่งอาการเนี่ยครับบางเทื่อเขาเข้าเกณฑ์เนี่ยเขาอาจจะเดาว่ามันเป็นโรคนั้นโรคนี้แต่ว่าการที่ชัวร์คือการต้องตรวจเลือดนะครับการอัลตราซาวด์การเอ็กซเรย์ครับเพื่อให้เห็นว่าอาการของโรคมันชัวร์บ่มันมีการเช่นผมเป็นโรคเกาต์เนี่ยผมปวดขานะครับผมต้องอัลตราซาวด์บ้างว่าเออผมต้องไปเอ็กซเรย์ว่าขาผมนี่มีมันมีหยังหักบ่มีหยังงอกขึ้นมาบ่ ขึ้นมาบ่นะครับถ้าเบิ่งแล้วปุ๊บนี่ผมต้องเจาะเลือดครับนี่ผมก็ไปเจาะเลือดมาเป็นหอยนี่เป็นห้อยดำๆอยู่แสดงว่าเอ่อเพิ่นต้องเบิ่งว่าผลยูริกของผมเนี่ยเท่าใดนะปกติโรคเกาต์วนไว้ยูริกเกินเจ็ดนะครับของผมมันขึ้นมาสิบสองครับแสดงว่ากรดยูริกในเลือดผมมันสูงผมต้องไปกินยาเพื่อแก้ปวดแล้วก็ลดกรดยูริกออกมาครับผมพาพี่น้องเบิ่งว่าคลิปนี่ครับหมอของการันตีว่าท้องวันนี้เพิ่นมาเฮ็ดให้อีกรอบสองว่ามันสิท้องบ่พี่น้องมาเบิ่งกันครับ
มาลงล่าสุดตอนไหนเรื่องนี้
เขามาส่งวันนี่ เตา เอาแบบใด
อันนี้คือปุ่มรกนะครับ ปุ่มรกก็คือปุ่มน่องมันนั่นแหละครับเห็นเป็น
อืมมันกันบ่มีลูกมันก็บ่มีน้อง
คล้ายๆบักไข่สานะครับ เห็นบ่เนี่ย อันนี้คือบักไข่สา ถ้าบ่มีลูกนะครับ มันจะบ่สร้างใหญ่ขนาดนี้ นะครับ คือมันเป็นการยึดเกาะกันระหว่างถุง รกหุ้มกับกับไอ้ผนังมดลูกนะครับ ที่นี่โตเนี่ยนะครับโตลูกเนี่ยมันใหญ่แล้วนะครับ มันลงไปทางล่าง นะครับ ลงไปทางล่างบัดมันมันก็สามารถคลำเห็นอยู่ดอกครับ สัมผัสได้นะครับ เอาความรู้สึกสัมผัสได้ถ้าถ้าคลำนะครับ แต่ถามมาเบื้องจอเนี่ยนะครับ มันก็จะเห็นลักษณะเป็นถุงน้ำนะครับ เป็นรก นะครับ เป็นปุ่มรกนะ ครั้งที่แล้วผมซาวเนี่ยตัวเนี่ยนะมันมันเห็นตัวอ่อนอยู่นะครับ เห็นตัวเห็นเห็นเห็นหัวเห็นเห็นหยังอยู่ แต่ว่าอ่า รอบนี้เดี๋ยวนะครับ เห็นลักษณะของ ปุ่มรกชัดเจนนะครับ ซึ่งยืนยันได้ว่าท้องนะครับร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรอแต่มือสิออกเท่านั้นล่ะครับนะ อ่าจริงๆบางเที่ยนะครับคำมือเนี่ยมันก็รู้สึกได้คือกันนะครับรู้รู้สึกว่ามันก็มีตัวอ่อนนะครับ แต่บางทีมันก็อาจจะพลาดได้นะครับนะ โอเคนะครับ ตัวนี้ จังใดก็ ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแม่นเดี๋ยวผมมาตรวจอีกจักเทื่อผมก็ว่าท้อง
ตัวมาเลยก็ท้องก็
แม่นให้หมอใดมาตรวจผมก็ว่าท้องนะครับ ตัวนี้นะ
สิดัน
อ่ะโอเคครับ
เออ